คือเดี๋ยวนี้แอปไลน์เขามีถึงขนาดนี้แล้วเหรอครับทุกคน คือมันจะมีกลุ่มแชทไลฟ์ที่เป็นแบบแชท private กับแชท public ซึ่งก็จะเป็น วี เจ ที่เขามาเปิดกลุ่มแล้วก็ทำคอนเทนต์ลงไปในกลุ่มอะครับเข้าแล้วคือจึ้งเลยคอนเทนต์แบบโคตรจะจึ้งสวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาแนะนำทุกคนนะครับให้รู้จักกับแอปนี้เลย มีสีม่วง Barelive ได้ยินชื่อเสียงเรียงนามมาพอสมควรนะครับ จะเป็นยังไงไปลองเล่นกันเลยดีกว่า
ชื่อกอล์ฟครับกอล์ฟฟินครับพี่เจ พี่ชื่อเจใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
ชื่อเจใช่ไหมครับ
เจครับ
พี่เจฝนตกไหมวันนี้ฝนตกไหมที่บ้านพี่เจ
ตกหนักมาก ฟ้าร้องดังมาก
ตกหนักมาก
อยากได้คน
ใช่ไหมใช่ไหม
โอ๋ครับ
ฝนตกหนักอะดูแลตัวเองด้วยนะพี่เจ พอก๊อฟเป็นห่วงไม่อยากให้เป็นของใคร
อืม ไอเด็กบ้า
ฟ้าร้องดังมากอยากได้คนโอบครับมาครับโอโอ
โอ้ยฟ้า
ชอบคนขี้อ้อนไหมอ่ะ
ไหนลองอ้อนหน่อย
ชอบคนขี้อ้อนหรือเปล่าพี่เจครับ พี่เจ คิดถึงกอล์ฟไหม
โอ้ยจะบ้า
รักกอล์ฟไหมครับพี่เจ
โอ้ยจะบ้า ดูมันไม่ไหวปะทุกคน
พี่ลบสวัสดีครับ
ที่บ้านมีแก้วกี่ใบครับ
พี่เจกินข้าวอะไรไปเมื่อเย็น ที่บ้านมีแก้วกี่ใบครับทำไมอ่ะ
เราจะเทใจให้หมดเลย
สองสามใบจะเอากี่ใบอ่ะ จะเอาเราจะเทใจให้หมดเลย
เด็กบ้าเด็กบ้า
มายงมาหยอดแล้วพี่พี่เจถามกอบแล้วใช่ไหมว่าที่บ้านมีแก้วกี่ใบงั้นกอบถามคืนบ้างที่ที่บ้านพี่เจอ่ะปลูกผักหรือเปล่า
ไม่ได้ปลูกอ่ะ ไม่หรอ
ไม่ได้ปลูกครับเอาหรอ ก็ว่าจะขอหอมสักหน่อย
โอ้ยตายแล้วทุกคน อยากได้อะไร พูดออกมา
<laughs> ว่าจะขอหอมสักหน่อย
เด็กบ้า
อยากได้อะไรพูดออกมาพูดได้หรอพูดได้หรอ อยากได้พี่เจไง <laughs> อยากได้พี่เจได้ไหม
หยุดเลย
สวัสดีครับ
เดี๋ยว โอ้ยนี่ไงส่งสติกเกอร์ดีกว่าทุกคน นี่ไงมาส่งสติกเกอร์ให้ได้นะครับเนี่ย
เกิดกอล์ฟนะพี่เจ
นี่วันเกิดเหรอ
พี่เจวันนี้มันเกิดกอล์ฟนะ
เอาเอาเค้กไป
มาเป่าเค้กด้วยกันไหม
แต่เอาเทียนมานะ
เป่าเค้กด้วยกันไหมพี่เจ เอาเทียนเท่าไหร่อ่ะ <laughs> ชอบเทียนเล็กเทียนใหญ่
เทียนมีเท่าไหร่
ชอบเทียนเล็กเทียนใหญ่พี่เจ
บ้าง เทียนมีเท่าไหร่บ้างคะ
สวัสดีครับเทียนมีเท่าไหร่บ้างครับโอ้โห หลายขนาดเลย
ตายตายตาย
มีตั้งแต่ไซส์เล็กยันไซส์ใหญ่ นี่เป็นเทียนอันน้อยนึงเทียนอันน้อยแต่ว่าเทียน
เฮ้ย
เทียนอันใหญ่ก็มีแต่ว่ามันปักเค้กไม่ได้ <laughs> มันปักเค้กไม่ได้
เทียนอันใหญ่อาจจะต้องปักพี่แล้วแหละ
นี่น่ารักหมายถึงอะไร หมายถึงเค้กหรือหมายถึง
เทียนใหญ่อาจต้องปักพี่แล้วแหละ
มาเป่าด้วยกันไหมเป่าด้วยกันไหมพี่เจ
เอาไป
เดี๋ยวจุดเทียนให้เป่าด้วยกัน
เอาเค้กไป
เปิดเพลง Happy Birthday ก่อนเดี๋ยวก็พอเปิดเพลง Happy Birthday ก่อน
เออ เปิดเลยครับ นี่แหละ
เอ้ยขอบคุณครับ
เปิดเลย เปิดเลย Happy birthday to you โอ้ยน่ารักปะ
ขอบคุณครับเอาไปอีกสักรอบ
ก็เอาไปอีกครับ โอ้ย
ขอบคุณครับมาเป่าเทียนกันมาเป่าเทียนกันพี่เจ
น่ารักจังเลยครับ มาเป่าเทียนกันครับ
เป่าเทียนวันเกิดกันดีกว่า
มาพร้อมละ
เขาขอจุดไฟก่อน มาทุกคนมาเป่าเค้กกันวันเกิด
<laughs> น่ารักโคตร
แข็งแรงแล้วก็ขอให้ก๊อฟกับพี่เจถ้ามีโอกาสเผื่อได้เป็นแฟนกันในอนาคต
เด็กบ้า
เป่าเค้กทุกคน ขอบคุณครับ
อ้า เขิน
ขอบคุณครับ
บ้าไม่ไหวปะเด็กสมัยนี้
เขิน ไหนยื่นหน้ามาใกล้ๆหน่อยยื่นหน้ามาใกล้ๆหน่อยได้ไหม
อ่ะยื่นละครับยื่นละครับ
ยื่นหน้ามาใกล้ๆหน่อยได้ไหมพี่เจ
ยื่นละครับยื่นละครับ
ยื่นหน้ามาใกล้จอหรือยัง
ยื่นละครับ ยื่นแล้วยื่นแล้วครับ
ยื่นแล้วโอเค
เออ
จุ๊บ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 
กูจะว่าเออกูจะว่า
เอาไปอีกสักหนึ่งไหม
เด็กสมัยนี้นะทุกคน
เรากินเค้กกับกอฟฟี่นี่ไง มากินครับมากินได้ มากินกับกอฟได้นะรับรองถ้ากินแล้วระวังติดใจ ไม่ใช่เค้กนะแต่ว่าเป็น เป็นอันนี้ <laughs> ไม่ใช่เค้กแต่ว่าเป็นอันนี้
คุยกันสองคน
ชอบเด็กหรอชอบเด็กหรอพี่เจ
สองคนนี่
สวัสดีครับทุกคน
ต้อง ทำยังไง เนาะ
เอสสวัสดีครับถ้าอยากคุยกันสองคนนี้ต้องทำยังไงเนาะอ๋อก็มีนี่เลยพี่เจ ก็มีกลุ่มกลุ่มเฉพาะพี่เจเลยสมัครได้สมัครได้กลุ่มเฉพาะพี่เจเลยไว้คุยกันสองคนสนใจไหม
ไปไปเลยค่ะ
พี่พี่ถ้าพี่พี่ตีมอนน่ะ พี่พี่ตีมอนได้หนึ่งหนึ่งเวลแตกอ่ะ ก็มีเซอร์ไพรส์สวัสดีครับ
เดี๋ยวตีมอนเราจะมีเซอร์ไพรส์อะไรอ่ะ
เลี้ยงยากไหมครับนะพี่เจ
เฮ้ยทุกคนมันมีมันมีแบบว่าโปเกมอนเป็นตัว อยู่ข้างบนด้วยอ่ะ
ตีมอนแล้วมีเซอร์ไพรส์อะไรต้องลองดูพี่เจพี่เจต้องลองดู
ไหนลอง
สวัสดีครับทุกคน เอ้ย เอ้ย ขาดอมยิ้มขาดอมยิ้ม
อมยิ้มไปดิ
อมยิ้มอีกสิบ
อมยิ้ม
อมยิ้มอีกสิบ
อมยิ้มไปดิอื
แตกไหมแตกแล้ว
ม โอเค จับตาดูนะครับทุกคน อืม ได้เลย ถูก
ใน ขอบคุณครับ ขอบคุณครับพี่เจไปกันต่อมากันต่อ ขาดอมยิ้มขาดอมยิ้มมาแล้ว
คือมันจะมีสติกเกอร์ตรงนี้นะครับทุกคนเราสามารถแบบส่งให้น้องๆได้
ขาดอมยิ้มขาดคิดนะครับทุกคน
ไปดีกว่าอยู่ห้องน้องก๊อฟน่าละ
อันยองครับน้อง
ชื่ออะไร ชื่ออะไรครับเนี่ย
สวัสดีนะครับ
ผมชื่อเฮอร์แมนนะครับ
เฮอร์แมน
สวัสดีนะครับทุกคน ชื่อเฮอร์แมนครับ พี่สวัสดีครับทุกคนสวัสดีนะครับ ทำไมเหงื่อออกเพื่อนน้ำเสร็จแล้วทำไมเหงื่อออก
คนมันฮอตปะมันเลยเหงื่อออก
ได้ วี ไอ พี จังเลยครับมีไหมแถวนี้ วี ไอ พี แจก ไอ จี ให้ด้วยนะครับเหงื่อออกแบบ อันนี้ไม่ใช่ละอันนี้ไม่ใช่ละ
อยากตีพุงบ้างอ่ะ
เด็ก
สมัคร วี ไอ พี คืออะไรอ่ะ
ตีพุงบ้างอะ
สมัคร วี ไอ พี
เด็กจังอืม
คืออะไรนะครับ
วันนี้เงียบมากเลย สมัคร วี คืออะไรนะครับสมัคร วี ไอ พี ก็คือการที่พี่ กด วี ไอ พี มันจะมีตั้งแต่ วี ไอ พี หนึ่ง วี ไอ พี สอง วี ไอ พี สามครับ
สมัครยังไงล่ะเนี่ย
สามารถทักคุยกับวี เจ ได้เลย
สมัครยังไงเนาะ
สนใจไหมสนใจไหม
สมัครยังไงนะครับเนี่ยวี
สมัครยังไงเนาะกดนี่ครับ
ไอ พี
เห็นไหม กดจึ๊บไปนี่ตรงนี้ แล้วก็เลือกเลยครับมันจะมีหนึ่งสองสาม ตามศรัทธาเลยครับ ดูหน้าน้องดิ ป้าสวัสดีครับสวัสดีครับ พริบตาแล้วนะ พี่เจขอบคุณครับ
โอ้ย เอาไอจีมาเลย
ขอบคุณนะครับ น่ารักจังเลย
<laughs>
เอาไอจีมาเลย คนสนใจเล่นกี่เด้งกับผมไหม เรามาเด้ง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 กันไหม
คือ มาเด้งกันมา มามาเด้งเด้งใช่ไหม
มาเด้งกันเด้งกันมามาเด้งกันมา
มาหาสติกเกอร์ก่อนเด้งเด้ง
เราเตรียมซาวแล้วนะ
มาเด้งเด้ง
แป๊บหนึ่งไป
อ๋อตรงนี้มันเลือกได้นะครับ
เด้งกันจะเด้งกี่เด้งดิ
เลือกจำนวนได้ตรงนี้ใส่ไปเลย
จะได้เด้งกี่เด้งดิ
ร้อย
อืม รอดูอยู่ว่าจะได้กี่เด้ง
นี่ไงล่ะ เด้งไปเลย
เอาแบบไหนเอาแบบเสียวมากหรือเสียวน้อยเสียวนี่ เล่นของเขาแบบ
ขอเลื่อนหลบไปก่อนเลยตรงนี้
ขอบคุณนะครับ
ไม่ได้ ไม่ได้ทุกคน แล้วคือเทสมากหมาเด็ก
ทักส่วนตัวได้นะเป็น วี ไอ พี สองสามารถทักส่วนตัวได้เลยนะ อืม
ได้เลยครับ เดี๋ยวพี่ทักไป
สามารถสามารถเลยนะ
ได้เลยครับ
ครับทุกคนสวัสดีนะครับ
นี่ไง
อืมอืมอืม
อ่า ตรงนี้นี่เองครับทุกคน พอทุกคนซับ วี ไอ พี นะครับ แล้วเสร็จแล้วมันจะมากดตรงที่เป็น
แถมแถม
โปรไฟล์ด้านบนตรงชื่อน้องครับตรงนี้
เราแถมแบบไหน
แล้วมันจะมีเป็นชื่อแชทตรงนี้ใช่ปะทุกคนกดเข้าไปแชทกับน้องได้เลย เป็นเฉพาะ วี ไอ พี หนึ่งกับสอง ก็คือแชทกับ วี เจ ได้
แถมแถมแถม เขาจะเสีย
โอ้ยไม่ไหวอ่ะทุกคนแบบหมาเด็กมันน่ารักอ่ะดูดี ตาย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 
ขอบคุณนะครับพี่อ้น
เดี๋ยวมาใหม่นะคะ เดี๋ยวมาใหม่นะคะ อู้
เอาจริงผมก็เป็นทุกคนเวลาแบบผมผม
ไอ้หนวด
เดินทางใช่ไหมแล้วผมหลับอยู่อะ แล้วพอผมได้ได้ยินเสียงรถเข็นมาใกล้ๆใช่ไหมแล้วก็เริ่มมีเสียงว่า
ดีครับ
coffee อ่าไม่ใช่ coffee chicken or beef chicken or beef ในหัวก็เริ่มคิดแล้วว่าเฮ้ย
ดีครับ
เอาอะไรดีวะ
<laughs>
สวัสดีคุณเลสเจครับผ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มสวัสดีครับ นี่ขอบคุณนะครับ ที่เข้ามาเยี่ยมชม
คือ
สวัสดีครับ ต้อนรับสู่ Tiki Airways นะครับ
ไอ้หนวดอะ
เมื่อกี้
ทุกคน
มีคุณ เอ็ม เอ็ม ส่ง airplane ให้ผม ดีใจมากเลย ยินดีต้อนรับครับ มีใครอยากขึ้นเครื่องบินไปกับทิกกี้ไหมครับ ผมจะเป็นพนักงานต้อนรับของสายการบินนี้ครับ ตอนจะต้อนรับอย่างดี
ทำอะไรบนเครื่องได้บ้างครับเนี่ย
แล้วก็สายการบินนี้นะครับ จะเป็น special ก็คือสจวตจะใส่แค่หูกระต่ายกับกางเกงในตัวเดียว <laughs> ทำได้ทุกอย่างเลยครับ entertain ได้หมดเลยครับ entertain ได้หมดเลยครับ ผู้โดยสารต้องการอะไรครับ บอกมาได้เลย ตามคุณชินิโร่เข้าไปได้เลยนะครับ
โอ้ยแบบพาพี่บินไปทุ่งดอกสมาสีทองหน่อยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่เลยเดี๋ยวผมส่งให้
ใช่มาเลยครับคุณโอบ Welcome to Tiki Airlines ครับ ผมไม่รู้จะ Airlines หรือ Airways ดีเนี่ย พูดแต่ละรอบ เฮ้ย โอ้โห มาแล้วทุกคนยินดีด้วยครับ เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย ผมแคปเรียบร้อยแล้ว โอ้ ขอบคุณครับ ขอใส่ซาวหลายๆรอบเลย โอ้โห อ่ะต่อไปอีก ต่ออีกรอบนึง โอ้โห ขอบคุณครับ ตายแล้ว ขอบคุณคุณ คุณเลสเจมากเลยครับ ผมไม่รู้จะทำไง ผม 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 ผมเต้นให้กับให้รางวัลคุณเลสเจแบบ
โอ้ยกล้ามท้อง
ขอบคุณสำหรับเครื่องบินมากเลยครับเนี่ย เย่ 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 นี่ เป็นอีกหนึ่ง service จากสจวตสายการบินนี้นะครับ
โอ้ยทุกคน
<laughs> ขอบคุณนะครับ โอ้โห ดีใจมากเลย
ทุ่งดอกไม้สีทอง
เป็นไงครับ ประทับใจ <laughs> บริการทุกระดับประทับใจไหม <laughs> ทุ่งมาทุ่งมา โอเค โอเค ทุกคนครับ ตอนนี้
ทุ่งมาถอดเสื้อปะเนี่ย
สายการบินเราเป็น round trip เรียบร้อยนะครับ ถอดได้เลยครับ มาเลย ถ้าเกิดทุ่งดอกไม้สีทองมาเนี่ย ถอดเลยครับ แบบ อื้อหือ จะไปถอดเสื้อวิ่ง เฮ้ย
ก็ถอดเลยก็ถอดเลย
โอ้โห อย่าเล่นกับระบบ โอ้โห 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 ไป เขาบอกว่าอย่าเล่นกับระบบใช่ไหม นี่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 
ก็ถอดเลยค่ะ
ทุ่งดอกไม้มาแล้ว นี่เราได้ไปเที่ยวมาสามทุ่งแล้ว ไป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  อือหือ โอ้โห
โอ้ตายตายตาย
โอ้โห ต้องถอดแล้วแหละ มา อือหือ
ตาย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  นั่นแหละครับทุกคน คือเดี๋ยวนี้แอปไลน์เขามีถึงขนาดนี้แล้วเหรอครับทุกคน คือมันจะมีกลุ่มแชทไลฟ์ที่เป็นแบบแชท private กับแชท public ซึ่งก็จะเป็น วี เจ ที่เขามาเปิดกลุ่มแล้วก็ทำคอนเทนต์ลงไปในกลุ่มอะครับ เข้าแล้วคือจึ้งเลย คอนเทนต์แบบโคตรจะจึ้ง มันจะมีฟีเจอร์ที่เป็นกลุ่มแชทด้วยนะครับ นี่ห้องน้องห้องน้องกอฟฟินเข้าไปเลยครับ Join Member นะครับเนี่ยเราก็ Join Member น้องเขาจะตั้งราคาเราก็ Join Member เข้าไปในราคาที่ที่เราตั้งไว้นะครับ แล้วก็เข้าไปคุยกับน้องได้เลยโอ้สวัสดีครับ ประมาณนี้ครับทุกคน คือมีฟีเจอร์ให้เล่นแบบเยอะมากแบบสนุกมากนะครับ มีแบบเนี่ย มี วี เจ ให้เราเข้าไปคุยเล่นนะครับ ก็มีกลุ่มแชทให้เราเข้าไปคุยกับน้องได้ มีสมัคร วี ไอ พี แชทเพื่อที่จะไปคุยกับน้องได้ แล้วก็แบบสนับสนุนน้องในการส่งสติกเกอร์ได้นะครับ แล้วก็ข้างในนั้นก็จะมีแบบให้เราส่งสติกเกอร์เพื่อจะตีมอน หรือว่าทำภารกิจให้ถึงเป้าหมายที่น้องตั้งไว้อะไรเงี้ยครับ
สรุปเลยนะครับ Barelive คือแอปที่เหมาะกับคนโสด คนเหงา หรือใครที่อยากจะจีบใครสักคนหนึ่ง ไม่ได้แค่นั่งดู วี เจ หล่อๆ แต่ว่าได้คุยได้ต่อเขาด้วย มีอะไรทำเยอะแยะใน community นะครับ แบบ real time มาดาวน์โหลด Barelive กันนะครับ วันนี้แล้วมาดูกันว่าใครทำถึงสุด มาเล่น Barelive กันเยอะๆนะครับ